สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมใช้การโทร แล้วมันตัดสายนะครับผม ซึ่งผมเพิ่งเห็นนะครับผม คอมเมนต์นะครับ ผมก็แปลกเหมือนกันนะครับ YouTube เนี่ย ก็คือมันทำไมไม่โชว์คอมเมนต์ทั้งหมดนะครับผม ผมเพิ่งมาเห็นนะครับ ปกติแล้วผมจะตอบ แทบจะทุกคอมเมนต์นะครับผม ผมอยากจะบอกว่าถ้าผมไม่ได้ตอบนะครับ แสดงว่าผมไม่เห็นจริงๆนะครับผมไม่เห็นจริงๆอ่ะ ให้ทุกๆคนนะครับ ลองไปที่การตั้งค่าดูนะครับผม ไปที่การตั้งค่า แล้วไปที่การแจ้งเตือนและแถบสถานะนะครับ ตรงนี้ ให้ ทุกคนนะครับผมลองเช็คดูนะครับ ลองเช็คดูว่า เราได้เปิดพวกนี้ไว้หรือไม่นะครับผม ถ้าใครไม่ได้เปิดให้เปิดไว้นะครับ เนี่ยตามนี้เลยนะครับ ตามนี้เลย มันอาจจะเกี่ยวข้องกันก็ได้นะครับผม นะ มาต่อ
มานะครับ ให้ไปที่แอปพลิเคชันและการอนุญาต ไปที่การจัดการและการจัดการอนุญาตนะครับผม ไปที่การเริ่มต้นอัตโนมัติครับ ให้มาเช็คดูนะครับ ตรงนี้มันคือการอนุญาตให้ทำงานเบื้องหลังพื้นหลังนะครับผม เห็นไหมเขาจะพูดบอกว่าเปิดใช้งานเมื่อเปิดเครื่องเปิดใช้งาน ในพื้นหลังนะครับผม ซึ่งมันจะทำให้ แอปพวกนี้ทำงานพื้นหลังได้นะครับ เห็นไหม Line Messenger ผมก็เปิดไว้นะครับผม ลองเข้าไปเช็คดูนะครับ
และอีกอย่างหนึ่งนะครับผมที่หลายๆคนถาม ว่า Ultra Game Mode นะครับผม ผมพูดตรงๆมันสำคัญมากนะครับ มันสำคัญมาก ผมเคย อธิบายไปคลิปที่แล้วนะครับว่า Ultra Game Mode เนี่ย เดี๋ยวกันมา มันคือแอปที่สามารถปิดกั้นแล้วเปิดกั้นเราได้นะครับ นะขณะที่เราเล่นเกมนะครับผมก็ลองทำตามผมดูนะครับ เผื่ออาจจะได้ผลนะครับผม นี่ ให้เราเข้ามาที่เรามาหน้านี้นะครับ มาหน้าที่ Ultra Game Mode นะครับผม นี่ แล้วไปที่ไอ้ตรงนี้ ข้างบน ขวานะครับ เป็นรายละเอียดนะครับผมรายละเอียดคุณสมบัติการทำงานของ Ultra Game Mode นะครับ นี่เห็นไหมเขาจะแสดงขึ้นมาให้ดูเลยครับการโทรในเบื้องหลังนะครับสายที่รับระหว่างเล่นเกมจะอยู่ในเบื้องหลังและ จะ เปิดใช้งานแฮนด์ฟรีนะครับนี่ เห็นไหม อันนี้คือคุณสมบัติของเขานะ การบล็อกการแจ้งเตือนนะครับผมการแจ้งเตือนแบบลอย จะไม่ปรากฏอยู่ในบนสุดของโทรศัพท์ขณะเล่นเกมนะครับนี่ การเล่น อัตโนมัติขณะหน้าจออันนี้ไม่เกี่ยวกันนะครับผมนี่ หัวใจหลักของเราอยู่2อันนี้ นะครับ ผู้ช่วยการจัดการเกมอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ นี่มันจะมีการนี้นะครับการโทรเบื้องหลังนะครับการโทรเบื้องหลังคือการที่เรา ใช้งานเบื้องหลัง ของ คือเบื้องหน้ามันจะเป็นเกมนะครับสมมุติผมเล่นแคนดี้เนี่ยแต่เบื้องหลังเนี่ยมันคือการโทรนะครับ อันนี้คือเราเปิดการใช้งานการโทรเบื้องหลังนะครับให้ทุกคนไปเปิด การบล็อกการแจ้งเตือนปิดถูกต้องแล้วครับสายที่ปฏิเสธนะสายที่ปฏิเสธ สายเรียกเข้าทั้งหมดจะไม่ได้อยู่ในรายการอนุญาต ในการโทรบางสายจะถูกปฏิเสธระหว่างเล่นเกมที่กำหนดนะครับถ้าใครเปิดไว้นะครับ ให้ไปปิด นะครับ ถ้าใครเปิดไว้ให้ไปปิดคือโทรให้ตายก็ไม่ได้ยินนะครับไม่รู้เรื่องนะครับผม ไม่รู้เรื่อง โอเคเราเข้าไปที่เกมกันนะครับ เข้าไปที่เกมมันจะเห็นภาพเยอะกว่า นี่ ขนาดเข้ามานะครับมัน เดี๋ยวผมเบาเสียงหน่อย ขนาดเข้ามานะครับผม มันจะมีภาพโชว์ขึ้นมาแบบนี้นะครับนี่ การโทรเบื้องหลังเปิดนะครับผมการบล็อกการแจ้งเตือนปิดสายที่ปฏิเสธปิดยืนยันนะครับ แล้วถ้าใครอยากจะใช้ Messenger Line นะครับผม ในการโทรเนี่ยมันง่ายนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ ผมจะใช้3นิ้วนะครับ3นิ้วดึงลงมาอย่างนี้ ไปที่ Messenger นะครับ นี่มันก็จะมาเป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวผมจะโทรหาลูกผมดีกว่า ดูนี่ เนี่ยครับเห็นไหม
เจ้า
บ่ต้องอู้นะเดี๋ยวป่ออันนี้กับเดี๋ยวมาท่าอู้นะเจ้าแป๊บเดียว
เจ้า
นี่เห็นไหมครับทุกคน นี่ ถ้ามันเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ให้ มากดที่การตั้งค่า นะครับ อนุญาตการแสดงภาพซ้อนภาพ นะครับผมปิด นี่ มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ เห็นไหมครับการทำงานข้างหลัง นี่ ผมต้องบอกเลยอันต้าเกมผมมันจะใช้ง่ายเดี๋ยวผมจะให้ลูกผมโทรมาดูนะครับผมจะให้ลูกผมโทรมา ดูว่ามันจะตัดสายหรือว่าอะไรไหมนะครับ นี่เห็นไหมครับมันก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้ นี่ เดี๋ยวผมจะกดรับดูนะครับ เขาร่วมการโทร นี่ แล้วก็ แบบนี้ เห็นไหมครับ ง่ายๆ ก็ยังไงก็ลองไปปรับใช้ดูนะครับผม ถ้าใครไม่ได้นะครับ ทำตาม ที่ผมแนะนำไปแล้วถ้ายังไม่ได้ให้ไปปรึกษาร้านเลยนะครับ เพราะว่าผมก็จนปัญญาแล้วนะครับ <laughs> ซึ่งก็ยังไงก็ลองไปเช็คดูนะครับผม ไปเช็คที่ผมแนะนำให้ทุกคนได้ดูนะครับผมเผื่อจะได้ผลนะครับผม ก็ ใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับผมก็ขอฝากกด Subscribe ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปแบบนี้ต่อๆไปด้วยนะครับ ส่วนใครที่ มีปัญหาเกี่ยวกับการเล่นเกมยังไงถ้าผมพอจะ มีวิธีนะครับผมแนะนำผมก็จะทำคลิปให้นะครับคอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะครับผม ผมจะตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ